ประวัติ เจมส์ มา เจมส์ อัศรัสกร หรือเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงในชื่อเจมส์ มา เกิดเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยเจมส์เป็นนักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงมาจากการแสดงในบทบาทของเรืออากาศโทหม่อมราชวงศ์รณพีจุฑาเทพ ในละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เจมส์เกิดในประเทศไทย โดยมีคุณพ่อเป็นชาวไทยเชื้อสายจีน และคุณแม่เป็นชาวฮ่องกง มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อวาเนสซ่า ปัจจุบันครอบครัวของเจมส์จะเดินทางไปมาระหว่างประเทศไทยกับฮ่องกง โดยคุณพ่อมีอาชีพทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกสินค้า และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ส่วนคุณแม่ทำงานอยู่ที่บริษัทประมูลคริสตี้ เจมส์เริ่มเข้าเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนนานาชาติใหม่แห่งประเทศไทย จนเมื่ออายุได้ แปด ปี ทั้งครอบครัวก็ย้ายไปอาศัยอยู่ที่ฮ่องกง ในช่วงเวลาที่อาศัยอยู่ฮ่องกงนั้น เจมส์ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนควอรีเบย์ตั้งแต่เกรด สี่ จนถึงเกรด หก และศึกษาเกรด เจ็ด ที่โรงเรียนเซาท์ไอแลนด์ ต่อมาจึงได้กลับมาศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีสุดท้าย ที่โรงเรียนนานาชาติฮาโร ประเทศไทย เมื่อตอนอายุ สิบหก ปี รวมแล้วเป็นระยะเวลานานถึง แปด ปี ที่เจมส์ได้ใช้ชีวิตและอาศัยอยู่ในฮ่องกง เจมส์จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์ สาขาอังกฤษธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และศึกษาต่อระดับปริญญาโท คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เจมส์ มาเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการชักนำของเอ สุภชัยศรีวิจิตร ซึ่งขณะนั้น เอ สุภชัยได้ไปพบเจมส์ ขณะยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายที่ฮ่องกง จึงได้ชักชวนให้มาเป็นนักแสดงในสังกัด เอ สุภชัยเคยส่งเจมส์เข้าไปประกวดรายการ เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว ปีที่ เจ็ด เพื่อหาประสบการณ์ แต่เจมส์ก็ไปได้สุดทางที่รอบของตัวแทนภาคกลางเท่านั้น เจมส์มาเริ่มต้นงานในวงการบันเทิงด้วยงานถ่ายแบบและเดินแบบ ก่อนที่จะได้เริ่มต้นแสดงละครเรื่อง สุภาพบุรุษจุฑาเทพเป็นเรื่องแรก ซึ่งละครเรื่องนี้ก็ทำให้เจมส์มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของประชาชน แม้ว่าจะถูกวิจารณ์อย่างหนักจากผู้ชมว่าเจมส์ไม่เหมาะสมกับบทบาทนี้ก็ตาม ในตอนนั้นกระทั่งเจ้าตัวเองก็อดคิดไม่ได้ว่า ตัวเขาคือจุดอ่อนของละครชุดนี้ แต่หลังจบละครเจมส์ก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์สินค้าจำนวนมาก จนได้ฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์ และในช่วงนั้น นิตยสารสยามดารา ก็ยังจัดให้เจมส์เป็นหนึ่งในสิบพระเอกที่น่าจับตามองแห่งปี สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบหก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจมส์ มาร์ได้มีโอกาสแสดงละครย้อนยุคเรื่องข้าบดินทร์ซึ่งก่อนละครเรื่องนี้จะออกอากาศ เจมส์ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอีกครั้งว่า เขาไม่มีความเหมาะสมกับบทบาทตัวละครนี้ เช่นเดียวกับพีรณีคงไทย เพื่อนนักแสดงอีกคนในเรื่อง ซึ่งก็เป็นลูกครึ่งเช่นกัน โดยกระแสวิจารณ์จะเน้นไปที่รูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งดูแตกต่างไปจากบทประพันธ์ จนหลายคนรู้สึกยากจะยอมรับได้ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ละครเรื่องข้าบดินทร์ได้ออกอากาศไปแล้ว เจมส์กลับได้รับคำชื่นชมและกระแสตอบรับที่ดีมากเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด เจมส์เคยพูดถึงตัวเองเอาไว้ว่า ผมเป็นคนชอบเล่นกีฬา ชอบกินและชอบเที่ยว โดยปกติผมจะเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย และมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูง แต่คนอื่นๆ มักจะมองว่าผมเป็นคนเงียบๆ ที่มีโลกส่วนตัวสูง ซึ่งจริงๆ แล้ว ผมไม่ได้เป็นคนเงียบ แต่จะเงียบเฉพาะเวลาทำงานเท่านั้น เพราะต้องใช้ความตั้งใจในการทำงาน ด้านความรัก เจมส์เคยมีแฟนเมื่ออายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี แต่ก็เลิกรากันไป เพราะฝ่ายหญิงต้องไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ โดยเจมส์เคยพูดถึงตัวเองในด้านความรักเอาไว้ว่า ผมไม่ใช่คนขี้อ้อน ไม่กะล่อน ไม่เจ้าชู้ และผมก็เชื่อในพรหมลิขิต เชื่อในโชคชะตา ส่วนผู้หญิงแบบที่ชอบคือ ต้องเป็นคนที่คุยกันรู้เรื่อง ทำให้เรายิ้มได้ หรือมีอะไรในตัวเขาที่ทำให้เรามีความสุขได้ แต่ในชีวิตจริง ถ้าได้เจอแล้วรู้สึกว่าใช่ มันก็อยู่ที่ความรู้สึกตอนนั้นเป็นหลัก สำหรับสื่อสังคมออนไลน์ที่ใช้งานนั้น เจมส์จะเล่นเพียงแค่ Facebook อย่างเดียวเท่านั้น โดยจะไม่เล่นเครือข่ายสังคมออนไลน์อื่นๆเลย จนถูกหลายคนมองว่าเขาเป็นคนเฉยๆ จากการที่อยู่ฮ่องกงมาช่วงระยะหนึ่ง ทำให้เจมส์พูดภาษาไทยแปร่ง และไม่เข้าใจความหมายของศัพท์บางคำ อีกทั้งในครอบครัวของเจมส์ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกันเป็นหลัก โดยมีพ่อและแม่เป็นผู้สอนให้ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เจมส์สามารถพูดภาษากวางตุ้งได้ระดับหนึ่ง และมีความรู้ภาษาจีนในขั้นพื้นฐาน แต่ก็ไม่สามารถพูดได้ ก่อนจะได้เป็นนักแสดง เจมส์มีความฝันที่อยากจะเป็นนักกอล์ฟ โดยเมื่อครั้งที่ยังศึกษาอยู่ในฮ่องกง เจมส์ก็เคยเข้าร่วมแข่งขันกีฬากอล์ฟ จนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองคู่กับนิโคลัส วูคอตบราวน์ในการแข่งขัน ไอ เอส เอส เอฟ เอช เค Golf Peers Championship เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปกติแล้ว เจมส์มักจะใช้เวลาว่างหมดไปกับการเล่นฟิตเนสและตีกอล์ฟ ผลงานด้านละครโทรทัศน์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ รับบทเป็นเรืออากาศโทหม่อมราชวงศ์รณพีจุฑาเทพ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องข้าบดินทร์ได้รับบทหลวงสุรบดินทร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ รับบทเป็นนายแพทย์สัตวัฒน์วินวิวัฒน์